ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับโค้ชชูนะคะโค้ชชูศักดิ์ศรีภูมินะคะสวัสดีโค้ชค่ะก็วันนี้นะคะเป็นวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะคะอยากให้โค้ชอ่าอวยพรแฟนแฟนคลับฟุตบอลหน่อยว่า จะเป็นยังไงบ้างค่ะ
<laughs> ครับก็กราบสวัสดีครับแฟนคลับสุโขทัยนะครับ ก็ปีใหม่นี้ครับปีห้าเจ็ด ปีใหม่ไทยก็ ก็ขอให้แฟนคลับนะครับนะครับ มีความสุขนะครับ ครับแล้วก็ ขอให้มาดูฟุตบอลนะครับอย่างมีความสุข นะครับนะใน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 ตัวส่วนตัวก็รู้สึกว่า ได้ไปเที่ยวมาหลาย ๆ ที่นะครับ ก็รู้สึกว่าโอเค การเล่นน้ำนะครับของคนก็สุโขทัยก็ค่อนข้างจะ สนุกนะครับนะครับ แล้วก็ผมก็ลองเล่นได้สองวันแล้ว นะครับ ก็ก็ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณโค้ชชูมากนะคะที่สละเวลาในเวลาซ้อมนะคะตอนนี้เราก็ นักบอลนะคะกำลังซ้อมกันอยู่เลยเราก็ไม่รบกวนเวลาโค้ชชูมากนะคะขอบคุณค่ะ
สงกรานต์พระมยาและองค์พ่อคุณรามให้ลูกให้หลานทั้งพ้องได้มี ชัย
เดี๋ยวเราไปหาพี่ตีกันนะคะ
ฝากกำแพงให้เราได้ลุยเข้าไป
พี่ตี รบกวนหน่อยค่ะ <laughs> ให้พี่ตีนะคะรบกวนอ่าฝาก อะไรกับแฟนคลับ Sukhothai FC นะคะอวยพรปีใหม่ไทยค่ะ
ครับผมอ่าก็ในเรื่องโอกาสวาระนะครับขึ้น ปีใหม่ไทยนะครับวันสงกรานต์นะครับก็อยากให้แฟนคลับทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เที่ยวสงกรานต์สนุกนะครับแอลกอฮอล์ดื่มน้อยนิดก็ดีนะครับลดอุบัติเหตุด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อ่าตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่ปุ้ยนะคะเดี๋ยวให้พี่ปุ้ยอวยพรปีใหม่ไทยหน่อย
ครับ ก็ เอ่อให้พี่น้อง แฟนบอลสุโขทัยมีความสุขมากในวันขึ้นปีใหม่ไทยแล้วกันครับแล้วก็ พวกผมกับน้องๆฟุตบอลจะสร้างความสุขให้อีก อีกหนึ่งทางครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
มาเรามารวมกันเชียร์มาช่วยกันเป็นแรงใจสุโขทัย เอฟ ซี มารวมกันทำประตูเฮ้ เพื่อชัยชนะ มาเรามารวมกันเชียร์ลุยหน่อยเอาลุยเข้าไปสุโขทัย เอฟ ซี พวกเราคือข้างข่าวไฟ
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับจ่าอาร์ตนะคะพูดให้ชัดๆนะคะ
ครับ
โอเค อวยพรอวยพรปีใหม่ไทยให้กับแฟนคลับสุโขทัยหน่อยค่ะ
ขอให้เล่นน้ำกันสนุกสนุกนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มรดกโลกล้ำเลิศ กำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข
อ่าตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับดีมนะคะ ประตู Sukhothai FC ของเรานี่เองเดี๋ยวจะให้อวยพรวันปีใหม่ไทยนะคะ ให้กับ แฟนคลับสุโขทัย FC หน่อยค่ะ
ก็สวัสดีครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับ
แค่นี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะหนูอะเป็นแฟนคลับของ Sukhothai FC ค่ะ